กราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้พี่นัทพาผองเพื่อนมาบำบัดความกลัว กลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่มีความหวาดกลัวผีเป็นอย่างมาก พี่เลยต้องเอาเกมนี้มาให้เล่น นี่เกมนี้มีชื่อว่า Fear Therapy การบำบัดความกลัวครับ สมาชิกที่จะเข้าร่วมกลุ่มบำบัดของเราคนแรกคุณสมาร์ตี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ไม่เจัอกันนานเลยนะครับผม
บ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อ๋อวิ่งคุกกี้รันนะคุณฟิลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยนะ
อยู่บ้านเดียวกัน <chuckles>
อ่ะคุณคิ
นี่ก็ <unintelligible>
สวัสดีครับ
งสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยนะ
ใช่ครับวิ่งอยู่เหมือนกัน
อัน นี้ใช่เลยครับไม่เจอมึงนานจริงๆเอาล่ะเกมนี้เนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยมันจะมี2ด่านด่านแรกคือ
<chuckles>
The Nun ผีแม่ชีกับด่านที่2คือ Nympho Bride เป็นผีเจ้าสาวที่เพิ่งอัปเดตมาเลยแต่ว่าเราจะค่อยๆบำบัดทีละ step เริ่มจากผีแม่ชีที่แบบเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับทุกคนก่อนทุกคนน่าจะเคยเห็นหนังเรื่องนี้ผ่านๆตามาแล้วผมจะพาทุกคนไปสัมผัสตัวเป็นๆของ The Nun วิธีการเล่นจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม Fear Therapy
รีฟัน <chuckles>
เฮ้ย refund แล้วเหรอโถ่เอ้ยเขาบอกว่า
ยังไม่พร้อมเลยอ่ะ
เกมนี้บำบัดดีมากนะโอ้ยเหี้ยหน้าเหมือนจอห์นวิก
Welcome to Fear Therapy.
ขอต้อนรับเข้าสู่การบำบัด
Experiment will start soon.
ความกลัวอีกไม่ นานการทดลองจะเริ่มขึ้น
If you have a psychological or physical sensitivity, please abandon the experiment.
ถ้าหากว่าเจอสิ่งแปลกปลอม
Once you're in the house, you won't be able to leave for a long time.
ให้ ทิ้งการ ทดลองไปเลยนะเขาบอกให้เข้าประตูบ้านทุกคนไอหุ่นกระป๋องนี่ใครมาใช่ไหมทุกคนครับ
มาเวียนหัว
ก่อนจะเริ่มเกมสังเกตเรามีหลอดเลือดล่างซ้ายแล้วเรามี item ที่ข้างล่างด้วยกดหมายเลขต่างๆเขามี quest อยู่ด้วยครับ Find Star of David หาดาวของเดวิดดาวที่ว่าเนี่ยจะหมายถึงดาวหกแฉกป่ะทุกคนมาเข้าบ้านตามทหารหนุ่มคนนั้นไปคุณมาร์ทครับคุณจะได้รับการบำบัดเป็นคนแรกเชิญ
อ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
โอเค
เออต้องอยู่แบบสิงสิงกันน่ะเหรอ
บ้านมืดมาก
มันมืดจังอ่ะ
อ้าวก็มันการบำบัดความกลัวถ้าผมพาคุณไปที่โล่งแจ้งมันก็ไม่บำบัดดิ quest คือการหาดาวหกแฉกให้เจอว่ะไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันไปได้ไกล
ไม่ใช่ปากกามันคืออะไรไม่รู้ธูป
อะไร ไม้จิ้มฟัน
Incense ใช่คือธูปที่เขาใช้ในการจุดเวลาเล่นเกมแบบ Phasmophobia
เฮ้ย
ผู้เชี่ยตกใจ
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
อะไรคุณเห็นอะไร
อะไรวะ ประตูปิดเหรอ
พี่เพิ่งได้ยินเหรอเขาได้ยินกันก่อนแล้ว
<giggles>
เอากูเพิ่งได้ยินจริงๆทุกคนเราเช็คชั้นล่างกันเถอะไป
นี่คืออะไรอ่ะแผ่นอะไรเนี่ย
แผ่นรองเมาส์ นี่อะไร Torch Light
แม่งเดินกันพึบพับพึบพับ
มึงพื้นไม่รู้ว่าเริ่มเลยข้างล่าง
ลงไปดิเขารอเราลงไปอยู่
โอเค ลงมาแล้วกูลงมาแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยแล้วอันนั้นอะไรอ่ะ
นี่เหมือนจะมีรูป spell paper
ปีเสียป่ะมึง
เออ
spell paper คือ
นั่น รูปอีกแล้ว เนี่ย
คาถาว่ะคาถาแผ่นที่1ว่ะ
ให้กด spacebar ทำไมวะ
กดนะ เออ
กระโดด
อ๋อกด spacebar เพื่อกระโดด มึง interact ได้
นี่คือมาร์ทลงมากับพี่2คนใช่ไหม
เออ
ใช่
ถูก
ปล่อยแก๊งนั้นอยู่ข้างบนไปว่ะ
กดอะไรอ่ะ
กดอะไร interact อ่ะ
ไม่รู้
อ๋อมันคือธูปไอ้เหี้ย incense
ไม่แต่กูว่าเบื้องต้นมันให้หาดาวหกแฉกก่อนมันเป็น quest ไม่งั้นเราจะเริ่มอะไรไม่ได้มันน่าจะคล้ายๆไอ้นี่ป่ะกด spacebar กด
ตายกันเป็นผัก
spacebar ค้างมาร์ท
มันชื่อเกมอะไรนะที่มันมีด่านแมงมุมอ่ะ
ดีวาวดีวาว
ดีวาว
อืมเดี๋ยวบอก
ชั้นหนึ่งมีแค่นี้เหรองั้นก็ขึ้นชั้น 2กันเนี่ย
นะ
หาว
เอ๊ะ มีคนเล่นตัวผู้หญิงด้วยเหรอเออตัวผู้ชาย
งเวท เยอะแยะเขาเล่นผู้ชายกันหมดอ่ะ
อ๋อเหรอ <chuckles>
ใครเปิดอะไรวะ
ร้อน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  เอานี้ขึ้นมากันหมดแล้วนี่
เฮ้ย อ๋อที่คุณถามว่าผู้หญิงเคยคิงใช่ไหมมันเป็นฮิปปี้ผมยาวไง
เออ มันคือยิป <chuckles>
อีห่ากูนึกว่าผู้หญิง
จุดไฟยังไงอ่ะเจอไอ้คบเพลิงอ่ะ
อ๋อทุกคนกด
อะไร
F เก็บของเว้ย
อ๋อนี่ไงได้ยาอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะยาบ้า
เจอใต้ดินอ่ะ
ใต้ดินกูลงไปแล้วเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไร
ในดาว
หาดิหา ดาวหกแฉกดิ เราต้องบำบัดความกลัวนะเว้ย
บำบัดตรงไหนออกห้องไหนวะเนี่ย
ไฟฉายมันจะหมดนะ
เออมีหมดด้วยเหรอเออว่ะไฟฉายมีหมดด้วยนะเว้ยโหในนี้ของเต็มเลย blood tube กด F เปิดประตูอ่ะ
สวัสดี
ไม่
อะไรไม่อะไรคุณ
เฮ้ยมีทางขึ้นอีกทุกคน บนนี้แน่นอนว่ะ ใครก็ได้มาเก็บไอ้นี่หน่อยเด็กขวดเลือด
คือมีแล้วนะขวดหนึ่งคุณไม่เก็บเหรอ
พี่เก็บไปแล้วให้มาร์ทเก็บแล้วกัน มาร์ท blood tube
เนี่ยทูบนี่เราต้องเก็บไหมเนี่ย
พี่ว่าธูปเดี๋ยวต้องเก็บทีหลังเพราะตอนนี้มันเก็บไม่ได้นี่อะไร
เก็บไม่ได้ดื้อ
เฮ้ยที่ดูดซ่วม ประตูนี้ปะวะ
เอาไปฟาดหัวผี
กูว่าห้องนี้แล้ววะกูได้กลิ่นของความกลัว การบำบัดความกลัว ต้องเริ่มจาก สิ่งที่น่ากลัว
โอ้มีบันได
มีอีกเหรอ
มีเนี่ย
มึงจะขึ้นไปถึงไหนวะเนี่ย ได้กลิ่น ฉันได้กลิ่น
โอ้เม็ดคิด
อ้าวแล้วมันก็ลงมา
นี่บันไดลงแล้วนี่
มันน่าจะเป็นจุดสูงสุดปะ
เจอแก๊สด้วยคุณเป็นไรอ่ะ
อะไรวะ ไม่ได้ยินกันเหรอ
ไม่
ทำไมกูได้ยินคนเดียว
คือได้กระป๋องแก๊สมาแล้วนี่อะไรวะ พระจันทร์เนี่ย
อาจารย์ไง ดูจำไว้แล้วกันว่ามีอะไรทำไมกูได้ยินคนเดียวอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินเลยเลย
หรือว่าพี่เป็นคนแรกที่โดนบำบัดวะ เข้าทุกห้องยังทุกคน
มีขวดเลือดอีกแล้วเนี่ย
เก็บไปเด บ้านใหญ่เหมือนกันนะเฮียคิงแม่งโดนบำบัดเป็นคนแรกแล้วมั้งเนี่ยแม่งเงียบกริบเลย
<chuckles> มึงออกจากเกมไปแล้วปะเนี่ย
เออมันก็คือห้องใต้หลังคาใช่ไหม
โอ้มึงเพิ่งมาถึงนี่เหรอเนี่ยอ้า
โอ้ได้ยินเสียง
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยอะไร
เออเสีย
กระซิบ
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยมีคนคานผ่านตีนมีคนคานผ่านตีนไหม
มีคนโดนบำบัดแล้วมาร์ท
อะไร อะไรอะอะไรอะ
มึงกูขึ้นข้างบนแล้วนะเออกูขึ้นข้างบนแล้วเอาขึ้นไปกูขึ้น
มาร์ทพวกเราลงไปดูดิ
ไม่นี่อะไรวะ
ได้ได้
เด็กๆมันกรีดร้องกันว่ะ
มีอะไรไม่รู้ดำๆคานผ่านตีน
หมอยเปล่า
โอ้ยพูดใจมัน
เบอร์6แบตเตอรี่ไว้เปลี่ยนถ่านไฟฉายแน่เลย
ไม่ได้ใช้ไอ้นี่แล้วได้กินเลือด
<laughs>
อะไรคุณ
Yes
นี่ไงโดนบำบัดคนแรกแล้ว
มันไม่ใช่แค่เงาดำๆไอ้เหี้ยมันพุ่งขึ้นมาเกาะหน้ากูเลยเมื่อกี้เนี่ย Spell Paper 2
อ๋ออ๋อเป็นตัวดำๆวิ่งไปเมื่อกี้
เต็มหน้าเลย ตัวแดงๆอ่ะตัวอะไรอ่ะ
พี่ว่าอยู่ข้างล่างว่ะมาร์ทห้องใต้ดินน่ะเมื่อกี้เรายังเช็คไม่ครบเลย
เออเก็บที่อะไรเนี่ย
พี่เจอเต็มเลยทางเดิน
อ่ะเดี๋ยวลงไป ไหนอะ
เนี่ยพี่เดินซอกแซกอยู่
ไปอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเจ็บขาขากระแทกโต๊ะเมื่อกี้ปูนมันแห้ใส่หน้าเลยอ่ะ
อ่ะ พี่จุดไฟได้ด้วย
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องมีแก๊สก่อนป่ะ
<clears throat> อืมแสบคอ
จุดได้ครั้งเดียวด้วยนะไอ้เหี้ย
คุณเจอมันแห่ใส่หน้ายัง
เฮ้ย โดนไปแล้ว
เราเลื่อนรถปะเนี่ยเออเลื่อนรถจริงด้วย
นิดเดียวเองคุณไม่เป็นไรหรอก
พี่ไม้มันใช้กับอะไรวะ ใช้กับทูบเหรอ
แก๊สเหรอนี่ไงเชิงเทียนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดับไฟพี่ว่ะ
เฮ้ยได้แบตเตอรี่
อ๋อเนี่ยนะ
ได้ปะ
อ๋อได้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
ใช้แล้วใช้เลยด้วยนะ
มึง
ตรงนี้มีทางลง
มันดับไฟเราแล้วอะ
ไหนลงดิปะ
พี่ไปหาทุกคนก่อนดีกว่า
โอ้โห
โอ้โหพี่มาร์ทไม่น่าลงมานี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยสุสานนี่หว่า
อ้าว
<laughs> อุ้ยตกใจหมดเลยคุณนึกว่าหนังผี
ผมเองครับผมสุสานเหรอนี่มันโซนใหม่นี่หว่า
อะไรอ่ะ
แยกกันหาดาวเร็ว sacrifice blood นี่ไงเอาเลือดหยอดไปดิ
แล้วนี่อะไร
เบอร์
อันไหนคือเลือดอ่ะ
อ่ะ
blood tube
Gemstone
blood tube คือไหนอะนี่ไงเบอร์4
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
กด F sacrifice blood
เนี่ยคุณ gemstone
ฮะ คลิกขวาเปล่า ไม่ใช่ ไหน gemstone อะไรมาดูดิ
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่นี่ไง เนี่ย
มันเป็นของที่เราจะต้องใช้กันเนี่ยแหละ มันให้บูชาเลือดว่ะแล้วกูต้องใช้เลือดใครวะ
เลือดคุณนั่นแหละ
<laughs> ได้เลยถือกดเลือดที่พี่ให้เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเหี้ยมาตกใจเลย <laughs> แต่
<laughs>
มาพร้อมเสียงเอฟเฟกต์
ตอนนี้กูกลายเป็นคนแบกสมบัติแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยาอะไรเต็มตัวไปหมด เฮ้ยเจอดาวแล้ว
เฮ้ยมึงเจอที่ไหน
จริงเหรอเฮ้ยนี่ไงมันบอกให้หาไม้กางเขน
เก็บแล้วเนี่ย
ไม้กางเขนเราเจอแล้วนี่ข้างบนปะ
เมื่อกี้
ใช่ไหมนะเฮ้ย
เพราะอะไรคุณ
มันมีเสียงแฮกๆอยู่เนี่ย
เสียงไอ้ถ้วยเปล่าไปเจอดาวตรงไหนวะเมื่อกี้
ไม่
มันอยู่ห้องใต้ดินที่ไม่คุ้นเนี่ยมันหลงอยู่ตรงเนี้ยกูออกไม่ได้
นี่ไงเนี่ยพระจันทร์
นี่พระอาจารย์ยืนเฝ้าไว้คน
โอ้มันมาอีกแล้วว่ะ อื
ที่มีน้ำมนต์นะถ้ารอบหน้ามันมาบอก
ม
จันทร์เดี๋ยวนะ
เออออกเลยแล้วออกได้แล้วออก
อืม
น่า
ได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว
จะอยู่ข้างบนปะ
น่าจะข้างบนอีกชั้นหนึ่งเนี่ยขึ้นไป
อยู่ไหนกัน
crucifix
ท่าคืนโคเฮียเลย
มันคือการบำบัดความกลัวเว้ยมันต้องหาภารกิจให้ครบใช่ป่ะ
เนี่ยไอ้คิงอยู่แถวนี้ป่ะเนี่ย ห้องใต้หลังคาที่มันไม่คุ้นเนี่ย
ไม่มีทางอ่ะ
ไม่ใช่กูอยู่ใต้ดินเมื่อกี้
แยกย้ายกันหา crucifix เร็ว
หาวหนึ่งที
เจอแล้ว
โอเคต่อไป
เฮ้ยพระจันทร์พระจันทร์
ตามหาเสี้ยวจันทร์
พระจันทร์เมื่อกี้ไง
พระจันทร์อยู่ห้องนั้นน่ะ
เคยเห็นอยู่นะแต่มันอยู่ไหนไม่รู้อะ
พระจันทร์ต้องย้อนกลับไปไง ใช่ไหมนะใช่ดิ
ใช่ใช่
สีเขียวเขียว เขียวเขียวพระจันทร์เขียวเขียว What the
ได้แล้ว
เดอะนันมา
เยี่ยมมากต่อไปอันนี้อยู่ห้องใต้ดินพี่จำได้ชูรานห้อง
คุณเจอมันยังเดอะนันน่ะ
เจอแล้ว ยังไม่เห็นห้องใต้ดิน
โอ้ ใส่หน้าฟิว
ทุกคนลงห้องใต้ดินเร็ว
หลอกคนอื่นบ้างเหอะไอ้เหี้ย
ห้องใต้ดินที่ไม่คุ้นของไอ้คิงอ่ะ
แบบคอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอากันอีกแล้วเหรอ
วอดเสียงมึงจะหลอกระทึกอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 ทุกคนอยู่ข้างๆทุกคนอยู่ข้างๆอยู่ไหน
กูโดดลงรูแล้วคิง
ไอ้เชี่ย
เนี่ยลงมาแล้ว
<laughs> มันด่าพวกเราอะ ไอ้คิงมันโดนบำบัดอยู่คนเดียวเลยวะ <laughs> ยังไม่เจอเดอะนันนะกูอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดินนั้นหลอก
กูเจอแล้ว
นี่ป่ะนี่เจอแล้วได้แล้วต่อไปก็ไบเบิลนี่ที่ไหนวะทุกคนใครเคยเห็นไบเบิลในบ้านหลังนี้บ้าง
ไบโพล่าแล้วตอนเนี้ย
ก็ เราขึ้นทางไหนวะ
มาไฟกระพริบมา
เนี่ย
ไปกระพริบไปกระพริบเออ
อะไรอ่ะ
ขึ้นก่อนมา
เอออยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
ฮะมันอยู่ข้างหลังเราเหรอ มา พี่ติด เอาน้ำมนต์ไป
เพลงระทึกชิบเป่งเลยกูไม่มีน้ำมนต์สักขวดเนี่ย
พี่มี3 ขวด
มึงกูมีน้ำมนต์อยู่8 ขวด
แล้วเพลงมันระทึกจังกลัวไปกูจะตายไหมเนี่ย
เราต้องไปต่อมัดเราหยุดแบบนี้ไม่ได้ ไอสัตว์จริงๆที่เสียงมันน่ากลัวคือเสียงหายใจตัวละครเราเนี่ยแหละ
ปิดเสียงเกมเล่นได้ไหมเนี่ยบ่ไหวแล้วเด้อ
บอได้ หาไบเบิลเร็ว
เฮ้ยเจอคนวิ่งเห็นคนวิ่ง
กูหรือเปล่า
เห็นคนวิ่ง
นี่ไงใครอ่ะวิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี้ย ฟิลหันหลังมา
ฮะ
พี่มีแบตไหม
ไปด้วยไป
มี พี่มีแบต3 ก้อนอ้าว
เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไปด้วยกันไปได้ไกล
หาไบเบิลนี่เลือด
มันไม่กิน
ห้องนี้เปิดไม่ได้เหรอ
เปิดไม่ได้ห้องนั้นเปิดไม่ได้
เราด้วย
ต้องใช้กุญแจเปล่า
มีกุญแจอยู่นะแต่มันยัง
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยไบเบอร์เคยเห็นอยู่ใต้ดินปะ
ไม่ใช่
ไม่มี
ไม่ใช่มึงนะมัน spell paper ที่เจอเมื่อกี้เนี้ย
นี่อะไร
นี่ไง
แต่
Ritual Key นี่ไงห้องนี้คุณมีกุญแจที่คิงบอก
เก็บไม่ได้
ใช่มันต้องเก็บทีละอย่างเกมนี้
อันนั้นหล่นนะพี่
โอเคพี่หล่นลงมาแล้วมัด
แล้วเราจะลงไปอีกรอบทำไมอ่ะ
เพราะเราจะไม่อยู่คนเดียวไงฟิวว่า
เฮ้ยจ้าซ่าเมื่อกี้จ้าซ่าลงไปไหนวะ
ใครเป็นอะไรวะ
รอ
ใครตะโกนที่อะไรวะ
ไม่รู้ เออ
โดนผีลากช่วยด้วยโดนผีลาก
มึง <laughs> ไอ้คิงมึงโดนลากไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นเงาเหมือนดีวาวเลยคุณข้างบนอุ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ
มันจะมา take ตัวฟิลฟิลว่าเป็นคนต่อไป
ดีนะกูมี bandage
อ้าว
อ้าวอะไรวะไม่ต้องไปช่วยเหรอ
ฉันลุกขึ้นยืนได้ด้วยขาฉันเอง
แม่มึง
เออ ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดคำหยาบออก
<laughs>
โอ้
คุณลองเจอแบบพี่ก่อนสิ
พี่มาร์ทมันมาข้างหน้าเรา
ไปด้วยกัน จะทิ้งฟิลไว้คนเดียว
อุ้ยเต็มเต็ม
คุณ
คุณอยู่ไหนมานี่เร็ว
เดินไปสิเร็ว เมื่อกี้แม่ชีมันปาดหน้าพี่ไป
นี่ไบเบิลปะ นี่ไบเบิลปะ
โอ้ยคุณแล้ว
คิงโดนจับได้
นี่ไง 100% แล้วมันกลับไป 100% เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าคิงโดน
อ้าวเมื่อกี้ผมเพิ่งโยนเลือดใส่เข้าไปในนี่
เอาเหรอโอเคมัน 100% แล้วดีมากมาร์ทดูสุสานนี้มีไบเบิลเปล่า <sighs>
ตกใจจน
เนี่ยมันเป็นหนังสือที่ชื่อโทล่าแต่มันไม่ใช่ไบเบิล เนี่ย
มันคือโคล่า
ไม่อยากนั่งใกล้จอเลย
อีเหี้ยอีเหี้ยไอ้เหี้ย
มีคนเป็นไรอ่ะพี่มาร์ท
คนกรีดร้อง
แต่ทางออกไปสู่ศาลใช่ไหมนี่ไง
กูเจอผีไอ้ผีลมแก๊สมา2
ใช่ใช่
รอบนะกูโดนบำบัดแล้ว
พี่นั่นอยู่ไหนอะข้างล่างเหรอ
ข้างล่าง กำลังจะโดนบำบัดแล้ว เฮ้ยห้องนี้ไม่เคยเข้ามา อาจจะมีไบเบิล ไม่มี
มาแน่แม่จ๋า
พาตัวกูไป พากูไปกับซาตาน
ไหนไบเบิลวะ
ไอ้คิงหันหลังมา
ไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกบอกเลย
มึงโดนไป2 ครั้งแล้วคิง
โอ้ยเชี่ยจอซ่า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 
โอ้โห ผมนี่แหละ
<laughs>
อืม
โอ้ยไอ้เหี้ย
โคตรยาว
ต้องลั่น
นั่นเสียงมาร์ทเหรอ
เออ
ไอ้สัตว์โดนเหมือนแบบ เหมือนโดนฉีก เฮ้ยทุกคนวิ่งวะ ไอ้เหี้ยจอกระพริบแล้ว น้ำมนต์ต้องพร้อม
ไม่มีน้ำมนต์เหลือแล้วตอนเนี้ย
เข้ามา มึงเข้ามา
อ่ะถือไว้ อืม
ทุกคน
ผมว่าเลือดจะหมดใช่ไหม
เราจะโดนบำบัด
บำบัดเลยนักหนาเนี่ย
จนกว่าเราจะหายกลัว
เอ๊ะนั่นห้องอะ
อุ้ยเหี้ยแม่ชีปาดหน้ากูไป
หรือว่าจริงๆมันอยู่บนห้องใต้หลังคาหรือเปล่าไบเบิล
พี่ก็ขึ้นไปหาอยู่เมื่อกี้
ไม่เจอ
เอ๊ะ เฮ้ยทำไมกู
เครื่องซักผ้ามีไหมยูฮู
ไบเบิลคือกระสุนหรือเปล่า ตัวอย่างเงี้ย ไม่กลัวแล้วนะเนี่ย
เห็นไหม หลังจากได้รับการบำบัด มาร์ทก็หาย <laughs> มาร์ทหายกลัวแล้วเพราะว่ามาร์ทโดนบำบัดบ่อยเหมือนกันพี่นัทครับ
<laughs> ใครโดนเอาตัวไปวะ ว่าไบเบิลอยู่ไหนวะ
ไฟล์ไบเบิลอยู่ตรงชั้นวางหนังสือครับ
โหมีคนบอกด้วย
ก็เมื่อกี้ก็ไปชั้นว่าหนังสือแล้วแต่มันไม่เจอโอ้เฮียเดินนันแดกกูเยอะ
ไม่เห็นมีเลยตรงชั้นวางหนังสืออะ
ชั้นวางหนังสือพี่จำได้มันมีห้องสมุดอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
ห้องสมุดอยู่ชั้นลอย
ปิดไฟมาแล้ว
เห็นแล้วชั้นลอยปะ
ฉันยังยืนอยู่เฉยๆนะฉันยังไม่ลอยเธอลอยปะล่ะ
จะอ้วกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใกล้แล้วทุกคน
ใกล้อ้วกแล้ว
ไม่อ้วก
10% สุดท้าย ไบเบิล ไม่เห็นมีเลย
ยิงขึ้นมาห้องใต้หลังคาอีกครั้ง หรือว่าจะมีอะไร
0% แล้วนะทุกคนพวกเรามาตายพร้อมกันเถอะ
จริงอยากตายวะ
มา
อยากตาย
ไม่มีแล้วอ่ะไม่เหลือ
พี่โทมัสไทสมาร์ทพี่โทมัสไทส
ผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่
พี่ถูกบำบัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่ไม่กลัวอะไรแล้ว กูกลัวไบเบิล ฉันยังไม่ยอมแพ้ ฉันจะลุกขึ้นมาอีกครั้ง ลุกขึ้นมาเพื่อหาไบเบิล
ใครจะอ้วกอ่ะ เสียงตอนเนี้ย
มีคน พี่กำลังตมมาตายอีกแล้วกูไปตายกับเพื่อนกู นี่คือสุดยอดเกมแห่งปีเขาบอกว่าอยู่ตรงทางเข้าตรงบันไดทุกคนทางเข้า
ฮะ
จริงวะเนี่ยหลอกกันปะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
หลอกกันหรือเปล่า
ทางเข้านี่ทางเข้าตรงบันได
แล้วอะไรวิ่งผ่านหน้าวะเมื่อกี้นี้แวบ
ต้องตามมาดูผลงานทางเข้าตรงบันได
ๆแล้วนี่อะไรไหน
ยิงดิ
มันสุ่มเปล่า มันไม่ได้อยู่เหมือนกันทุกเกมหรอก
เออ
ไหนวะกูมาแล้วทางเข้าตรงบันได
กูลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ตรงบันได
ตรงนี้ก็ไม่มี
โอ้โดนดันแดง
กดอะไรไม่ได้เนี่ยกดอะไรไม่ได้
เหมือนมีใครบินไป
ใช่ไอ้คิง
จริงไอ้คิง <laughs>
ไอ้คิงแม่งโดนลากแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลากกูตมาไตอีกแล้วปล่อยกูไว้กูบำบัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาบำบัดกันเสร็จหมดแล้วเห็นไหม
วิ่งจนจำแมปได้ทั้งหลังแล้วเนี่ย
อ๋อเหลือฟิวเหรอโอเค
บำบัดเสร็จก็จะสามารถนั่งพักได้นี่คือฮะทุกคนคนดูยังบอกเลยว่ากลัวจนเริ่มชินนี่ก็คือการบำบัดของเกมนี้จริงๆนะก็คือเกมอ่ะตั้งใจสร้างมาเพื่อให้มึงไม่สามารถเล่นจบได้หรอกเพราะว่ามันจะมีของชิ้นหนึ่งที่ไม่มีอยู่จริงแล้วก็พยายามให้เราเดินจนโดนผีหลอกจนแบบจนเราชาแล้วก็คือเราบำบัดความกลัวได้เรียบร้อย
โดนนันโดนปานคน
จริง
แล้วเราก็จะนั่งชิวๆได้แล้วก็คือแม่งปล่อยเอาไว้ไงให้คุณบำบัดต่อ ไอ้เหี้ยมาแล้วเขานั่งกัน3คนแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือเขา
รอดู
สภาพของคนชิวๆ3คนที่แบบว่ารอให้คุณน่ะลงมานั่งด้วยกัน วินาทีที่ความหวาดกลัวครอบงำคุณ มันจะมาหาคุณและบำบัดคุณ
ปิดตาก่อนมันแห่ปะเนี่ยถ้าเลือดหมด
อ่ะเอานั่งแล้วนี่
นี่ไงเฟลเฉยๆไม่แห่ด้วย
ทุกคน ผ่านการบำบัดเรียบร้อย รีบ refund เกมซะ ก่อนที่มันจะครบ2 ชั่วโมง
ไม่ลองผีเจ้าสาวเหรอ
ผีเจ้าสาว
พอเหอะ <laughs> มึงยังไม่พออีกเหรอ
ไม่ลองแล้ว60 นาทีแล้ว
กูไม่ไหวแล้วนะ
นี่คือกุศโลบายของเกมนะครับ คือไอ้เรื่องความสนุกหรืออะไรเงี้ย ยกออกไปเรื่องหนึ่งก่อน แต่นี่คือเขาบำบัดเราได้สำเร็จจริงๆ จุดประสงค์ของเกม
ไม่เรื่องความสนุกอะยกออกไปเลยยกออกไป
เราผ่านคอร์สบำบัดกันแล้วทั้งคนดูและคนเล่นด้วย เพราะฉะนั้นดีใจด้วยนะครับทุกคนหายกลัวผีแล้วครับผม ขอบคุณมาก วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แก
รีบไปกดนะครับผม หมายถึงว่ากด refund นะครับผม คุณดูคะแนนรีวิวสิ How the fuck do you even keep your sanity state holy water meter up in the first map? มึงต้องไปบำบัดจริงๆ หลังจากเล่นเกมเหี้ยนี้จบ Nun doesn't show boobs <laughs> โอเค ต้องไปบำบัดแล้วครับผม วันนี้ลาไปก่อนจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย